ทิวเปิดขวดโซดาให้หน่อยดิ
เปิดไม่เป็น
อ่ะ เปิดเป็นแล้วจะให้มึงเปิดไหม
เดี๋ยวกูจะสอนเลยนะ
สอนอะไร
วิธีการเปิดฝาแบบเนี้ย
อ่ะ
มึงจะได้เอาไปทำได้
เออ
นะ
เออ
เดี๋ยวกูหาอุปกรณ์ก่อน
มันต้องมีอุปกรณ์ด้วย
โอ้ย นี่ นี่ อ้าว ถือ เขาทำกันจะแยะอย่างงี้
มันจะเปิดได้เหรอ ใช้กระดาษเนี่ยนะ
ทำไมจะไม่ได้อะ เผื่อมึงไปกินที่ไหน มึงเปิดเนี่ย โอ้โห มึงจะไม่อายเขาเลย
หือ
มึงจะได้ไม่อายคนอื่น
เออ มันจะเปิดได้เหรอวะ
จะแบบขั้นเซียนเลย ถ้ามึงไปกินที่
เหรอ
เออ ไปกินกับเพื่อนมึงนี่มึงเซียนเลย
แล้วทำไมเราไม่เอาที่เปิดเปิดเลยอะ
เอ้า ช่วงเราไม่มีไง หาไม่ได้ไง อ่ะ นะ
อ่ะ
ดูทางนี้
ตรงนี้
อ่ะ ดูนะ นี่นะ เอาฉากเนี่ยเข้าไปอย่างนี้นะ
อ่ะ
เอา หนึ่ง สอง
อุ้ย อุ้ย
ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวอีกรอบ อีกรอบ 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 อีกรอบนะ ดูนะ บางทีมันไม่เข้าเหลี่ยมไง มันไม่เข้าเหลี่ยม บางทีไม่เข้าเหลี่ยม ดูนะ อีกรอบนะ ดูนะ
มันจะโดนหน้ากูเขาสิ
ดู
แล้วให้กูมาอยู่ทำไมตรงนี้
ให้เข้าเหลี่ยมตรงนี้นะ
เออ
นี่
แล้วไหนอะ ไม่เห็นออกอะ
ที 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 อ่ะ ที ที ดู ดูนะ ดูแล้วจำนะ
มึงแกล้งกู